ช็อตเดียวคือจบ นางเอกร่างเล็กเต้ยจรินทร์พร ฟาดลุคนุ่งวันพีซสุดเผ็ด แหวกอกเว้าสูงทำเอาใจสั่นทั่วไอจี มีมาไม่บ่อย แต่มาทีไรก็ทำเอาไอจีลุกเป็นไฟเลยค่ะสำหรับนางเอกร่างเล็ก เต้ยจรินทร์พร เรียกว่าฉีกลุคนางเอกสายน่ารักเลยก็ว่าได้ เมื่อเจ้าตัวสลัดคราบสายแบ๊วมาเดินทางสายเซ็กซี่บ้าง โดยล่าสุดเจ้าตัวขอใช้เวลาว่าง ไปพักผ่อนหย่อนใจที่หัวหินซะหน่อยแหม่แหม่แหม่ไปทะเลทั้งที เจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดว่ายน้ำไปด้วย ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทะเลเดือดประหลอดแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสาวเต้ยฟาดลุคแซบนุ่งวันพีซเว้าสูงปลีดปลีดแหวกอกตรงกลางลึกเกือบถึงเอว อวดหุ่นเป๊ะปัง ถึงจะร่างเล็กเหมือนพริกขี้หนู แต่ความเผ็ดเหมือนพริกยกสวนเลยนะจ๊ะ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆที่เข้ามาดูถึงกับใจสั่นกลับบ้านไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ แซบแบบนี้คุณครูให้คะแนน 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะ